จานที่มีข้อผิดพลาดมากที่สุดเป็นของเชฟเชษค่ะ
ผมไม่มีความรู้สึกว่าผมต้องไปยืนปากเหวเลยครับวันนี้เขาไม่ไม่กินของผมอะเสียมารยาทมาก
ก็เกรียมแต่ข้างในยังไม่สุก
ผมขอค้านนะครับ ผมขอดูอีกทีได้ไหมครับ
ได้เลยค่ะเอามาเดี๋ยวนี้เลย
Oh my god ตัวนี้ผมว่ามันไม่ได้ดิบเพราะว่ามันเป็นไส้นะครับตรงนี้เป็นอาหารที่ว่า
ที่เราเจอแป้งยังหนืดอยู่ค่ะ
ในญี่ปุ่นที่เขาจะนิยมมากเป็นแอปเปิลพายทอดนะครับผมคือแกไม่เข้าใจอาหารตัวนี้เขาอยากจะตัดสินอย่างนั้นมันเป็นความอยากตัดสิน
เนี่ยเขาเป็นแบบนี้เขาเถียงทุกเม็ด
เชฟเชษเชฟเชษนี่คือแป้ง puff pastry นะดูความหนืดและความขาวของแป้งเห็นไหมแล้วแป้งที่ดิบมีลักษณะแบบนี้ค่ะ
โอเคครับ
ใช่ไหมคะ
สำหรับผมว่าไม่ใช่ดูนี้ผมใส่แป้งข้าวโพดลงไป
แป้งข้าวโพดอยู่ที่ซอสครับผม
ผมยืนยันว่าแป้งไม่ดิบผมเช็คแล้วอ่ะผมมันแป้งดิบบ้าหรือเปล่า
แป้งดิบไหม
ดิบ
ทอดนานขนาดนั้นไม่สุกอะเป็นไปไม่ได้ผมไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นครับ
ดิบ
ดูเลยค่ะ
แป้งแป้งทอดยังไงไม่สุกมันเป็นไม่ได้
หยิบมาจากมือเชฟป้อมอันนี้เอาเข้าปากเลยนะเคี้ยวเลยเพราะว่าอยากรู้มันสุกหรือไม่สุกซึ่งสำหรับผมนะมันไม่สุก
มันต้องกรอบหมดใช่ป่ะ
ใช่
ที่ไม่ที่ไม่
ข้างในมันดิบ
ผมไม่คิดว่าแป้งไม่สุกนะครับทอดนานขนาดนั้นมันเป็นไปไม่ได้
เชฟ puff pastry ทอดไม่ได้ถ้าทอดมันจะสุกข้างนอกพรวดเดียวแต่ข้างในไม่สุกแน่นอน
ข้างในพายยังดิบแต่ข้างนอกอะมันได้
ใช่แต่ว่าข้างในมันยังมันยัง
แป้งพับแบบนี้นะถ้าเราไปห่ออะไรสักอย่างทอดนะครับมันจะไม่มีวันสุกว่าจะทอดนานแค่ไหน
คุณบอกคุณเป็นกรรมการแต่คุณไม่ฟังเชฟคุณไม่ฟังคนแข่งนักแข่งเนี่ยคุณมาเป็นกรรมการได้ทำเพื่ออะไรเมื่อถ้าเกิดเขาคิดว่าเขาจะตัดสินในลักษณะนี้ผมแข่งขันให้เขาชิมอาหารผมไปเนี่ยเขาก็ตัดสินผิดๆถูกๆมาอีกผมไม่จำเป็นต้องทำให้เขากิน